บนฐานคือ ท้าวผาแดงครับ รอลุ้นรอเชียร์ครับ ท้าวผาแดง
สี่ สามสองหนึ่งไป
ขาเกิบยี่สี่ยี่ห้ายี่หกครับ ไม่ต้องไปติดฐานนิดๆครับ
อ่ะไปลูกไป นี่คือผลงานของท้าวผาแดง การเดินทางดีมากๆติดฐานน้อยๆบ่ใช่ปัญหา
ที่รี่แล้วครับ ติดฐานน้อยๆครับ
ไป เบิ่งกันนะครับ
โยกลูกโยก
นี่เรื่องเล่าของมันเรื่องติดฐานนี่เป็นแบบนี้
เวนลูกเวน โอ้ยควันไหลกบมาเห็นข้อเลยครับ โอ้ยยังเบรกอยู่ครับ
ผู้เล่นลงนั่นบาแหลมแหลม ผู้เล่นขึ้นนั่นบาหยุดหยุด นะเสียหายแล้วนะครับ
เสียหายแล้วครับโอ้ย
เสียหายแล้วท่าน
เสียหายแล้วครับ
เบิ ดสิทธิ์แล้วนะครับ
เบิร์ดซิดแล้วครับไหลอย่างเดียวครับ
ทำดีที่สุดแล้ว
ทำดีที่สุดแล้ว
เชิญรับประทาน
เชิญรับประทานครับไหลลงมาเลิกเลยครับพี่ครับมาติดอยู่เหียครับ
นะ ผ่านแล้วผ่านเลยท่าน
เอ้ย
ขึ้นดีชิบหาย
ขึ้นดี ขึ้นดีชิบหายที่รี่เลยแต่มันติดฐานนะมันก็ต้องไหลเป็นเรื่องธรรมดาครับ
โอ้ยคุณพ่อเลยน้องเลย
เพราะว่าไฟติดฐานครับจังหวะขึ้นมันบ่ขึ้นครับมันยังติดฐาน
อ้วนเลย ตาเพชรสมบูรณ์ผ่านแล้วนะครับ
ถ้ามันติดฐานนี่ส่วนมากมันไหลครับ
ทางอาบังกะร่วมแจมกับเพิ่นพลาดแล้วเด้ออาบังเด้อ
ผ่านแล้วผ่านเลยมาเมบ
ผ่านแล้วนะครับ
อยู่ต่ำๆนะครับถือว่าเบาได้นะครับน่าจะเบบอยู่ข้างเทิงกันสิฉลุยแล้วครับแต่ตอนนี้ก็มาเมบอยู่ต่ำๆนี่ครับ มาเมบตอนสายไปแล้วครับเห็ดโคโล่เลยเชิญรับประทานไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม การวางหางถือว่าดีมากๆครับ แต่ว่า สายไปแล้วครับ ใส่หัวเดินครับ เมบได้ขวางได้
เบิ่งที่ละ
<laughs> น่าเสียดายครับ
ขนาดมาว่างหางตำนี้ น้ำหนักหางดีดี
น้ำหนักหางดีมากๆครับเมบดีขวางดีเลยครับ โอ้โหครับคันมันขึ้นได้ว่าไหลว่าติดฐานนี่นะครับ มองเลขสี่ร้อยเลยครับดูการวางหางดูการ โยกการวนครับ สุดยอดน้ำหนักหางครับ โอ้เสียดายลำโตครับ
โอ้เพิ่น
เฮ้ถ้าเป็นไอ้กะทิก็บอกกันเสียดายกับไปน้ำเอาครับ <laughs> โอ้โหคักคักคัก หางดีครับเบียบดีขวางดีครับน่าจิขวางตั้งแต่อยู่เทิงๆครับ คันขวางดีแบบดีเอ็นซีนะมองเลขสี่ร้อยเลยครับคันทีรีขนาดนั้นครับ
เออ
มันลงกันไหลเลยครับโอ้เสียดายคันหมดติดขานนี่สิพอดีครับ
อ่ะแพ้แล้วละเดี๋ยวจะรอฟัง
แพ้ครับแพ้แล้วผ่านแล้วผ่านเลยครับให้กำลังใจอาจารย์สร้างต่อไปครับ
ก็ดี ให้วันเจ็ดสิบห้านี่ละ ไป ให้โลด
เสียดายครับ
ไหนไหนมันกับแพ้เพิ่นแล้ว
เสียดายมากๆครับกำลังรับ ปลายเต็มลงไปแล้วครับ รับลงไปแล้ว ตามลงมา
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าคะแนน
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าคะแนนขอบคุณที่ติดตามรับชมหลอด FC สวัสดีครับ